สวัสดีครับ อยู่กับผม Twist นะครับผม อ่ะวันนี้จะมาแนะนำกันเรื่อง ของหอนะครับผมตำตำหนักเสิ่นหวู่นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น ผมเล่นเกาหลีมาก่อน ผมจะเรียกว่ารังผึ้งแล้วกัน ตัวนี้ไม่ยาก ตัวนี้เนี่ย ทุกสามวันเขาจะรี reset ทีหนึ่งนะครับ เหมือนว่า เราอยู่ชั้น เราอยู่ เราอยู่ชั้นสิบสี่เนี่ย พื้นที่สิบสี่เนาะ ชั้นที่หก เนี่ย แต่ละขั้นมันเรียกเป็นชั้น แต่เหมือน เหมือนกับว่า จำนวนชั้นเนี่ย น่าจะเป็นอันแรกมากกว่า อันนี้น่าจะเป็นพื้นที่ ในส่วนนี้นะครับ ผู้เล่นเกาหลีส่วนมาก จะเน้นทำการดองนะครับ ดองในที่นี้หมายหมายถึงว่า ปกติเนี่ย ทุกสามวันเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามาตีมอนตรงนี้ได้เนี่ยหกจุดเนี่ยเนาะ เราจะได้แผนที่มาหนึ่งอัน เพื่อมาเปิดสมบัติพวกนี้หา หาสมบัติสุดท้าย สมบัติสุดท้ายคือตัวนี้นะครับ ซึ่งเพราะงั้น อ่า อันนี้ผมเหลืออีกวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็เป็น อ่า วันจันทร์เนาะ วันอังคารก็จะ reset อ่า พอวันอังคาร reset อย่างเงี้ย เหมือนผมไต่อยู่ตรงไหนก็ช่าง เพราะเกิดว่าผมยังไม่จบตรงนี้เนาะ มันจะมาเริ่มที่จุด จุดแรกเลย เพราะผมดองไว้ที่ชั้นนี้ ที่ดองไว้เพราะอะไร คือผมรู้ว่าพลังลบผมอะ ยังไม่สามารถผ่านด่านที่สูงกว่านี้ หรืออาจจะสามารถผ่านได้แต่ว่า ผมต้องการตีมอนตรงนี้เนี่ย ตีมอนไปเรื่อยมากกว่าเก็บการ์ด เพราะผมต้องการ พวกรางวัล drop มากกว่าการผ่านชั้นนะ เพราะเกิดผ่านไปเนี่ย ยิ่งผ่าน ยิ่งผ่านชั้นสูง มอนก็ยิ่งโหด เพราะงั้นที่ที่แนะนำวิธีการเล่นแบบนี้เพราะว่า อ่า เกาหลีบอก เกาหลีก็ใช้เหมือนกันนะครับ วิธีนี้ ผู้เล่นเกาหลีเป็นคนแนะนำมาด้วยซ้ำ ว่าถ้าเกิดว่าเริ่มไม่ไหวเนี่ย ก็คือให้ให้ดองไว้ ดองไว้นี่ในในที่นี้คือ ด่านนี้อ่ะเราตีจบอยู่แล้ว เนี่ย ตอนนี้มีแค่สัตว์เทพรวมแค่ตัวเดียวเนาะ มันเลยยังไม่คอมโบเท่าไหร่ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวชุบ แต่เกิดมีอีกตัวเนี่ย อีกตัวหนึ่งมันจะเพิ่มเลือด เพิ่มเลือด เพิ่ม เพิ่มอะไรให้ ในสัตว์เทพตอนนี้ผมยังขาดมังกรอยู่เลยนะ มังกรทองเนี่ย ที่คู่กับอาเสือ ซุนฮกนี่โหดมากนะครับ damage แรงมาก damage จะครั้งแรกยังไม่เท่าไหร่เนาะแต่ turn ถัดไปเนี่ย เนี่ยคือจะลดเลือดศัตรูได้เยอะมาก เพราะมันลดตามเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้ตก สองร้อย เอ็ม สอง turn ก็ตก สี่ร้อย นะ แรงมาก เนี่ยผมก็จะดองไว้ผมก็จะทำการตีแบบนี้ไปเรื่อยๆ จะเน้นตีมอนมากกว่า ซึ่งจุดสุดท้ายเนี่ยมอนมันจะเป็นตัวลุงเนาะ ก็คือตีเสร็จผมจะไม่กดข้ามข้ามด่านไป ไม่จะไปพื้นที่ชั้นชั้นที่สิบห้าผมจะไม่ไป ผมก็อยู่อย่างเงี้ย ผมจะดู quest ที่ว่าอ่า quest ของร้านปรารถนาเนี่ยมันจะมีให้มาเนาะ เนี่ยวันอังคาร วันอังคารตีสามชั้นก็คือก็จะได้ quest ได้ของรางวัล ก็ให้แนะนำผู้เล่นนะครับ ดองไว้เนาะเรื่อยๆจนกว่า จนกว่าในที่แบบ พลังลบเราเยอะขึ้นมา อีกมากอย่างมากนะ ไม่ใช่แบบ เยอะขึ้นมาอีกพันสองพันอย่างนี้ แล้วผ่านด่านไปไปชั้นต่อไป แต่ชั้นต่อไปแบบพอเข้ามาตีอย่างนี้แบบ มันยังไม่ไหวอย่างนี้ต้องเน้นเก็บการ์ดอย่างเงี้ย ก็คือไม่ดีกว่า แนะนำว่าให้ดองไว้ก่อน ดองไว้แบบตีหาของไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แต่วันแรกก็คือ หลังจาก reset เนี่ย ทุกสามวัน reset เนี่ย ก็ผ่านไปหกชั้นเพื่อต้องการที่ อ่า แผนที่เนาะมหาสมบัติพวกนี้ แล้วก็ของรางวัลนะครับ ในสิ้นเดือนนี้หรือสิ้นเดือนหน้าอาจจะมีจะมีทำการปรับของรางวัลพวกนี้นะครับ ถ้าเดาไว้น่าจะไม่ผิดนะ จะมีตัว ตัวไหนครับ จะมีแก่นอุปกรณ์เนาะ จะเป็นของลุง จะแลกได้วันละห้าชิ้นนะครับ ชิ้นหนึ่งใช้ สามพัน แต้ม ในการแลก ก็แลกมาเป็นห้า ห้าแก่นอย่างนี้ก็ใช้ หมื่นห้าพัน ต่อวัน พอแลกเป็นแก่นมาเสร็จ ต้องมาแลกในร้านปรารถนาต่อ ก็จะใช้ในหิน หินม่วงเนี่ย ทำการแลกของมา ก็จะแลกมา แลกมาก็จะได้มาเป็นพวกนี้เป็นเศษ หินอุปกรณ์ลุงนะครับ ในส่วนของข้อมูลแพทเนาะ ต่อไปเนี่ย เดี๋ยว น่าจะเป็นพรุ่งนี้จะทำการลงนะครับ เพราะว่า คลิปจะยาวหน่อย เพราะว่าจะเป็นรายละเอียดของแพททั้งหมดเลยที่จะเข้ามาในแพทหน้า เพราะจะมีข้อมูลของแพทไว้สองเดือนนะครับ เผื่อ จี เอ็ม ทำการควบแพทเข้ามาอีกรอบหนึ่ง แต่ที่แน่ที่แน่นอนคือสัตว์ลุงมาแล้ว ตัวลุงมาก่อน สัตว์ลุง ต่อไปก็คือสัตว์ตาเทพลุงนะครับ ที่จะเข้ามา หลังจากสัตว์ตาเทพลุงก็น่าจะเป็นขุนพลลุงนะครับ เพราะของจะวนอยู่แค่นี้ ต้องวน อ่า ส่วนเรื่องคลิปก่อนหน้านี้เนาะ เป็นอ่า คลิปปลุกพลังนะครับ ที่ทำการไปก่อนหน้านี้คือได้หาข้อมูลแล้วว่า quest แต่ละตัวที่ต่างกันเพราะอะไร quest เนี่ย อ่า มันจะแยกเป็นตาม gen นะครับ gen ของตัวทองเนาะ quest ปลุกพลังเนี่ย อย่างเงี้ย ถ้า gen แรกนะครับ ทุกก๊กเนี่ย เหมือนอ่าของ gen อุยเนี่ย quest มันมาแบบไหนก็คือ อ่า ตัวแรกของ gen ทองก็คือจะเป็นแบบเดียวกันหมดเลย ในเรื่องของอ่า quest ที่ ก็ได้ลงไปในคลิปก่อนเนาะว่าเออตัวไหนน่าจะทำตัวไหนไม่น่าจะทำ ก็คือถ้าเกิดเป็นผมผมตอนนี้คือ เสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าลองทำอีกไอดีหนึ่งก็คือทำตัวของ ของน้องสาวเนาะ ก็ทำเสร็จไวกว่าเดิมเยอะขึ้น เพราะอันนี้ใช้เวลาเกือบเป็นอาทิตย์ในการทำเสร็จหมดเลย แต่ของน้องคือสองวันแรกก็คือปลดไปได้สามตัวแล้ว ขึ้นตัวที่สี่ แล้วก็มีข้อสงสัยอย่างนึงนะครับ อันนี้ยังหาคำตอบไม่ได้เหมือนกัน ปลุกพลังเนี่ยตอนนี้คือสามารถใช้ ยังไม่ต้องปลุกต่อเนาะปลุกแค่ครั้งเดียวเสร็จแต่ว่าที่อ่านเนี่ย limit up ขั้นคือขั้นสิบหก แสดงว่าแสดงว่าหลังเลเวลหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ย อาจจะมีการปลุกพลังเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ไม่รู้ว่า ของในการปลุกพลังเนี่ยใช้ตัวเดียวกันหรือเปล่า อันนี้กำลังหาข้อมูลอยู่เนาะ ถ้าเกิดมันใช้แบบการปลุกพลังแบบเดียวกัน เราสามารถทำการปลุกพลังตอนนี้แล้วก็รีเอาของเก็บไว้ก่อนได้ไหมแล้วหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ย สามารถเอาของตัวนั้นอ่ะมาใช้เลยได้ไหมอันนี้กำลังหาข้อมูลให้อยู่นะครับ เพราะตอนนี้ผู้เล่นที่เกาหลีของเพื่อนผมก็ยังไม่หนึ่งร้อยหกสิบกันเลยเพิ่งหนึ่งร้อยสี่สิบกันเอง อันนี้ก็เลยเลยก็กำลังหาข้อมูลอยู่เนาะ สำหรับเซิร์ฟไทยถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลนะครับหนึ่งร้อยหกสิบ ยังไงก็ช่วยแนะนำด้วยนะครับผม เนี่ยเพราะว่าอ่านตรงนี้เนี่ย limit มัน up ได้แค่หนึ่งร้อยหกสิบ หลังจากหนึ่งร้อยหกสิบอาจจะต้องมีการ ปลุกพลังอีกรอบหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน ยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากตัวขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม